ใครที่ชื่นชอบชาเขียว มัทฉะ โฮจิฉะ ห้ามพลาดร้านนี้ครับ
เออ แต่งดีนะ
และไม่ได้มีแต่เครื่องดื่มเท่านั้นที่เป็นชาเขียว เค้ก ครัวซอง พุดดิ้ง และอื่นๆ ก็เป็นชาเขียวแบบจริงจังด้วยครับ
เดี๋ยวจะนั่งตรงนี้ นี่ก็ได้
มาคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นครับ แล้วก็ดูดีมากๆ ใครมาถ่ายรูปอัพลงโซเชียล เหมือนไปสถานที่สำหรับเรียนชงชาตอนไปทัวร์ญี่ปุ่นจริงๆ เลยครับ ร้านนี้อยู่ที่ปากช่อง ชื่อว่า KHAAM Khaoyai ที่มาของชื่อมาจากต้นมะขามที่อยู่บริเวณนี้ เป็นร้านชาเขียว specialty ที่มีโซนชงชาแบบจริงๆ จังๆ อย่างที่ไม่ค่อยเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แฟนพันธุ์แท้ชาเขียวก็คงรู้ดีนะครับว่าชาเขียวดีๆ นั้นราคาไม่ถูก แก้วนี้ราคาอยู่ที่ 130 บาท และรสชาติก็คุ้มราคาครับ ใครที่มาเที่ยวปากช่องและเป็นแฟนชาเขียวต้องแวะมาลองนะครับ ของเขาดีจริงๆ ผู้ใช้วีลแชร์มาได้ครับ แต่ต้องเดินได้บ้าง เพราะว่าจะมีสเต็ปอยู่นิดๆ หน่อยๆ ตรงทางเข้า ครั้งหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนที่น่าสนใจอีก ติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ